โอเคครับโน้ตครับถูกต้อง เดี๋ยวครับ ลูกไม่ยอมหมดแล้วเราด้วยครับ อะไรจากไปเป็นกระเด็นเลย ก็เหลือลูกสองครับ ร้อยสี่ปอนด์แน่ๆครับ ลูกละ60คูณ2 100ลูกแน่นอนครับ
เดี๋ยวก็ไปเจ็บคออีก
หันไปข้างหลังก็มีเลยครับเยอะครับ เยอะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูครับต่อครับ จากลองมิน887สมุทรปราการครับขับโดยเบสเทอร์โบยำครับสังกัดนักเกียรตินะครับต่อเฮดโดนะครับ เดี๋ยวดูครับ
ทีมงานรถซิ่งมาตาพุธครับ
ไหนวะมาตาพุธไหนวะเนี่ย
เขาติดสติกเกอร์ไว้รถซิ่งมาตาพุธ
โอเค นักเกียรติบอกว่าจะรอดไหมเกียร์ครับแค่นี้ก็แพ้แล้วนะเอ้ยปักนะต้องสู้ดิไม่ใช่บอกว่าจะรอดไหม น้าบอกใส่เกียร์อะไรมาเนี่ยน้าเกียร์อะไรครับ เกียร์ฟอร์ด2 2โตครับนี่ครับรอเบสครับ ขอเสียงปรบมือ สุดยอดครับ887ครับลองเมนครับ รถซิ่งมาตะพุดรถรุ่นนี้ซิ่งด้วยเหรอวะหลังถนนเนี่ย นะครับ
ลองมิน
ลองมินนะครับลองมิน887นะครับจากสมุทรปราการนะครับ เทอร์โบอนุกรม2ลูกนะครับออกลายโดยชัยอะไหล่ซิ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ขับโดยน้องเบสเทอร์โบยำครับ
วันนี้ หยองครับวันนี้หยองบังคับชัยให้ใส่เกงยีนเหรอครับ
อะไร
หยองบังคับชัยให้ใส่เกงยีนเหรอครับ
ไม่ใช่
ปกติแม่งใส่กางเกงวอร์มเหมือนครูพละเลยครับ
กูไปเล่นน้ำทะเลมาขากูดำ โอ้ย ไอ้เบสไป เฮ้ยยกดิ ยกโอ้โห ตายแล้วเบสเอ้ยไปไปโดนไปไป